ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
วันนี้ทำเมนูเส้นแซ่บๆมาฝากค่ะ
น้ำกับไฟ
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรเราจะเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดค่ะ
ใกล้กันได้พอดี
แล้วเราก็จะลวกหมูสับหมูยอ
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุก
กุ้งและปลาหมึก แล้วก็วุ้นเส้นนะคะเสร็จแล้วเราตักใส่ชามผสมค่ะ
ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกจิงโครงโผลงมาเกาะตรงนกเอี้ยงอ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คุมกันขอเป็นเจ้าป่า ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว น้ำปลา
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อย้ไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไร
แล้วก็น้ำกระเทียมดองตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพิ่มความเผ็ดแซ่บด้วยพริกขี้หนูและพริกจินดาแดง มันจะเพิ่มความหอมดวยพริกป่นลงไปด้วยค่ะเสร็จแล้วเราใส่หอมใหญ่มะเขือเทศขึ้นช่ายและต้นหอมลงไปคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ชิมรสให้กลมกล่อมถูกใจนะคะชอบรสไหนปรุงรสนั้นเลยค่ะ
ฉันกับเธอ ต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสัก
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรของเราก็พร้อมเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ
ให้ดีเธอยอม
วันนี้เครื่องแน่นมากๆเลยค่ะ จานนี้บอกเลย ทานกันได้สี่คนเลยนะคะ มาค่ะ แซ่บด้วยกันค่ะ